สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผม เจ้าชายตำบังหูเจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์นะครับ 0984288840 หมายเลขโทรศัพท์นี้ไว้เพื่อติ ไว้เพื่อชมและก็แนะนำและก็เสนอแนะด้วย วันนี้ผมมา work from home ที่บ้านอาจารย์สำเนาฤทธิ์นุช อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนี่แหละอยู่หางน้ำสาครนี่นะฮะ ท่านก็เป็น คุณอุปการ ของวงการเกษตรด้วยและก็ชาวบ้านด้วยช่วยหลายอย่างเลยนะฮะสวัสดีครับ
ดีครับ
ผมเรียกคุณครูดีกว่านะฮะคุณครูสำเนาฤทธิ์นุชได้หลายคนจะเรียกอาจารย์เรียกด็อกเตอร์เรียกท่านศาสตราจารย์ก็ไม่เป็นไรแต่ผมเรียกคุณครูสำเนาฤทธิ์นุชแล้วกัน
ท่านเอกชนะ
นะฮะทีนี้ไอ้ตรงนี้
ได้ครับ
ปัจจุบันนี้มันไม่อย่างนี้อาจารย์ คุณครู คือปัญหาไวรัสโควิด -19
ครับ
หนึ่ง คนที่เคยทำเกษตรแล้วตื่นเช้ามามันต้องเก็บเกษตรเก็บผลิตภัณฑ์การเกษตร
วิธีเข้าวิธี
แล้วก็ไปส่งตลาด
ครับ
ขับรถ ขับลาสะดวกสบายนะ
ครับ
ส่งของเสร็จปุ๊บก็ซื้อของมากินบ้างอะไรบ้างเงินมันก็หมุนไป
ครับ
ทีนี้ ส่วนคุณครู ก็มีหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาก็ คนนั้นก็เชิญไปนู่นไปนี่ แต่วันนั้นมันคือวันนั้น แต่พอมาวันนี้มันไม่ใช่วันนั้น
ใช่
มันเป็นอะไรที่จะต้อง work from home ทั้งหมดเนี่ย
ถูกต้อง
คุณครูมองว่ายังไงมันต้องปรับตัวอะไรมากไหมสำหรับเกษตรเนี่ย
ในมุมมองของ บุคคลที่มันเป็นครูนะ
ครับ
ความรู้มี
ฮะ
ทำอะไรก็เป็นหมด
ครับ
แต่นี้ถ้าเราคิดว่าอยู่เฉยๆมันน่าจะคิดไม่ค่อยถูก
โอ้โหมันนิ่งไปไง
มันนิ่งอ่ะ
มันนิ่งไป
มันเหมือนลงทุนไปแล้วไม่ได้มีทำอะไรต่อเลย
มันไม่มีการขยับเขยื้อนอะไร
ไม่ขยับเขยื้อน แต่นี่ไอ้ความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้หนุ่นก็รู้ ไอ้นี่ก็ทำเป็น
ครับ
เอ๊ะเอาความรู้กับไอ้ที่ทำเป็นมาผสมผสานให้มันลงตัวได้ไหม
ครับ
มันก็เกิด1 2 3 4
ครับ
เพราะนั้นในวัฏจักรวิถีที่เป็นนักเกษตร มันก็เคลื่อนขับเคลื่อน
ครับ
มันก็วนไป
ครับ
สิ่งที่เราได้มามันก็มีเพื่อน มันก็มีอะไรความสุข
ครับ
มันก็มี นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ
ครับ
ถ้าไม่ทำมันก็คงไม่เกิด
คนเคยทำเนี่ยพอ ท่านผู้ชมพอมาอยู่กับบ้านแล้วเขาให้ไปไหนว่าอะไร ความรู้สึก มันอึดอัดเหมือนกันนะ หรือยังไงครับคุณครู
เอ คนอื่นอาจจะเป็นไปได้นะ
ครับ
แต่ผมถ้าลองจับไอ้นี่มาทำแล้วความสุขมันอยู่ตรงนี้นะ
อ้าวเหรอโอ้ เอาทางนี้ท่านผู้ชมมา work from home กับคุณครูสำเนา
ครับ
ฤทธิ์นุช ตรงนี้ ก็เป็น เหมือนห้องสมุด ห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยความรู้หลายอย่างเลยของเกษตรนะ
ครับ
ถ้าท่านก็ว่างๆท่านก็จับอย่างนี้คนอื่นอึดอัดแต่ท่านไม่อึดอัดเลย
ไม่มี
แต่ท่านมีความสุขไปเรื่อย
มีความสุขมันเหมือนทุกเรื่องอะนะ
ๆนะฮะ
ร่างกายก็ได้ออกกำลัง
ครับ
สมองก็ได้นี่ออกซิเจนเห็นไหม
มันก็โล่งโปร่งนะ
อยู่ต้นไม้ แล้วก็ไม่แออัดยัดเยียด
แล้วก็ไม่ต้องไปคบผู้คน
ไม่ต้องไปเจอผู้คนที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
ครับ
อยู่กับต้นไม้ต้นไม้คงไม่มีโรคมั้ง
มีอะไรบ้างครับคุณครูครับที่คุณครูอยู่เนี่ย
วันนี้ที่เป็นเรื่องมาค่อนข้างใหม่สำหรับวงการเกษตรนะ
ในสวนเนี่ย ครับ
เช่น ผมใช้ต้นตอส้มโอแล้วก็มาเสียบด้วยมะนาว
ครับ
ต้นตอส้มโอ
คืออย่างนี้
อย่างนี้
นี่ยังเสียบอยู่เนี่ย
ยังเสียบ
อันนี้คือข้างล่างนี่เป็นตอส้มโอ ข้างบนนี่เป็นมะนาว
อันนี้คือเป็นแล้วนะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์งามแตกยอดแตก
ครับ เดี๋ยวก่อน
กิ่งก้าน
คำว่าเป็นนี่หมายถึงว่ามันเชื่อมกันแล้วใช่ไหมฮะ
ติดกันแล้ว
ติดกันแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะแตกตาขึ้นมาเพราะเพิ่งปลูกเมื่อสัก
ครับ
เนี่ยเพิ่งล้างมือเสร็จเนี่ย
สัก ปลูกยังไม่ถึงชั่วโมง ปลูกยังไม่ถึงชั่วโมงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายตะบะหงเจ้าชายโกโก้เข้ามาหาอาจารย์เลย มาขอความรู้กับคุณครูเลย ทีนี้ ไอ้ที่เรา นั่งทำแบบนี้แล้วเรามีตลาดเหรอคุณครู
ถ้ามีของนะ
ครับ
ตลาดนี่เราจะหมายความว่าต้องซื้อต้องขายใช่ไหม
ใช่ ก็คุณครูมีความรู้เรื่องพวกนี้แล้วคุณครู ทำประดิษฐ์ประดอยใส่กระถางแล้วคุณครูต่อเชื่อมไปเรียบร้อยมันต้องมีตลาดไงคุณครู
ผมจะบอกงี้เนี่ย
ครับ
ถ้าคนมาเจอนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยเขาจะถามว่าอาจารย์มันต้นอะไรเนี่ย
ครับ
ผมก็บอกว่ามันมะนาวพันธุ์ดี สะดุดไหมครับ
สะดุดเลยนะ
มะนาวพันธุ์ดี
มันไม่เคยมีท่านผู้ชมครับไอ้มะนาวพันธุ์ดีส่วนใหญ่จะมะนาวพันธุ์นู้นพันธุ์นี้พันธุ์นั่นนะฮะ
ครับ แล้วมันดียังไงอ๋อโรคภัยไข้เจ็บมันไม่ค่อยมีหรอกนะมีลูกทั้งปีนะดกมากนะ
อันนี้
รสชาติดีนะหอมนะ
คุณครูเดี๋ยวก่อนนะผมต้องถามก่อน
ครับ
หนึ่ง ถ้าพืชมันไม่มี โรคไม่มี ภัยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็แสดงว่าเราประหยัดต้นทุนเยอะเลย
ประหยัด
ไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา
ใช่
อันนี้เรียกว่ามะนาวพันธุ์ดีของคุณครูสำเนา ฤทธิ์นุชนี่บอกว่าหนึ่ง ต้านทานโรค
ต้านทานโรค
ไม่
ต้านทานแมลง
ต้านทานแมลง
ครับ
ถ
ออกลูกทั้งปี
้าจะพูดถึงว่าต้านทานแมลง
ครับ
พืชทุกชนิดมันต้องมีแมลง
มี
แต่ทำไมมันถึงต้านทานแมลง มะนาวเนี่ย
ถ้ามันแข็งแรง
ครับ
ด้วยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแหละ
ครับ
มันก็จะปรับตัวต่อต้านไอ้สิ่งที่เป็นภัย
มันมีภูมิคุ้มกันของมันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ภูมิคุ้มกันมันก็จะสร้างมาเช่นใบมันแข็งเลยละอย่างนี้นะ
ครับโอ้โหกินยากนะลูกนะคุณครูนะ
ใบแข็งครับ
สองคุณครูบอกว่ามันดก
ดกครับ
ออกสามออกลูกทั้งปีนอกจากดกแล้วนะ
ทั้งปี
ยังออกลูกตลอดปี
ครับต้นไม่ใหญ่ไม่โตมาก
แล้วข้อสำคัญที่สุดมันมีกลิ่นหอม
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
ส่วนใหญ่มะนาวมันไม่มีกลิ่นหอมอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะออกกลิ่นขมๆใช่ไหมฮะ
แล้วนี้บีบใช้มือบีบนี่ง่ายเพราะเปลือกบาง
ออกเปลือกบางเอาอย่างนี้เป็นแป้นดิฮะ
เป็นก็มันเป็นลูกผสมระหว่าง แป้นลำไพ
โอ้
กับโคดก
โอ้มันก็เลยออกมาเป็นพันธุ์ดี
โอ้โหพวกนึงก็บางทีเป็น10 ลูก
แต่ผมสะดุดคำว่าพันธุ์ดีไง ส่วนใหญ่เขาจะแป้น
ครับ
จังหวัดนู้นแป้นนั่นแป้นนี่แป้นอะไรก็สารพัดหมดเลย
ครับ
แต่ไม่มีเคยใช้คำว่าแป้นพันธุ์ดีนะ มีคุณครูใช้คนเดียว
ก็ตอนนี้เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ผมก็เลยให้มันมีรากแก้วอีก
เดี๋ยว เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าไปตอนถ้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่มีรากแก้วถูกต้องไหมฮะ
ไม่มี
มันจะมีแต่รากฝอย แล้วก็อายุจะสั้น
อายุจะสั้น
พืชถ้ามันมีรากแก้วก็แสดงว่าอายุมันจะยาว
อายุมันก็จะ คงทนถาวรแล้วกัน
มันก็ยาวขึ้นกว่าที่มีแต่รากฝอยถูกต้องไหมฮะ
<laughs> ใช่
คุณครูก็เลยต้องใช้ ส้มโอ
ใช้ส้มโอ
ครับ
แต่นี้ ส้มโอนี่ปกติลูกมันใหญ่
ครับ
แต่พอเราเอามาไปลาก
ครับ
นะเราไม่ได้เอาลูกมันเลย
ฮะ
มันทำหน้าที่อย่างเดียวคือหาอาหาร
อ๋อคุณมีหน้าที่เป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัวอย่างเดียว
แต่นี้จากลูกใหญ่
ครับ
มะนาวลูกเล็ก
ครับ
โอ้โหท่านเอ้ยสุดยอดของความดกอะ
ครับ
ดกมาก
โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมครับอันนี้แหละ ที่เขาเรียกว่า work from home ที่มีคุณภาพ
แล้วไม่ได้ดกธรรมดานะ
ครับ
ดกเหลือเกิน
มีดกเหลือเกินด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ในช่วงหน้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูสวน
<laughs> ดกเหลือเกิน ครับ
คุณครูปลูกไว้นานยังตอนนี้ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับสำหรับพันธุ์นี้
ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนเพิ่งขยายพันธุ์ออกไปแล้วก็ไปปลูก
ปีหน้าก็ได้เห็นลูกเห็นอะไรดกแล้ว
เนี่ยไม่ต้องปีหน้าละปีนี้มีลูกแล้ว
ฮะ
มีลูก
มันประมาณกี่เดือนออกลูกคุณครู
โดยปกตินะถ้ามันสมบูรณ์นี่นะเดือน2
ครับ
เดือนมันก็มีแต่ว่า เราต้องรู้ว่าควรจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้หรือเอาไว้กี่ลูกเอาไว้กี่ผลอะไรก็ว่าไป
คือหลักการของคุณครูที่พูดถึงก็หมายถึงว่าอยากให้ลำต้นเขาแข็งแรงก่อน
ครับ
ถึงค่อยเอาให้มีลูกนะครับ
แต่นี่ในกระบวนการที่เราจะต้องตัดแต่งเพื่อสร้างฟอร์มให้มันดีนะ
ครับ
เราไม่ได้ตัดทิ้งเราตัดแล้วเอายอดมาเสียบใหม่
คือเป็นการตัดแต่งกิ่งแล้วคือว่าพูดง่ายๆก็คือแต่งสาวให้เขาแหละ
ใช่
แต่กิ่งเนี่ยเอามาทำประโยชน์ต่อ
เอามาใช้ตรงนี้เลยละเอามาขยายต่อ
ในช่วง สถานการณ์เป็นแบบนี้ไวรัสที่กำลังแพร่กระจายเนี่ย มีบ้านละต้นสองต้นนี่ผมถือว่าอยู่ได้เลยนะถ้ามันพันอย่างที่คุณครูว่าเนี่ยนะ
อืมใช่
ดก แล้วก็หอมแล้วออกลูกทั้งปีอันนี้เหมาะเลย
ครับ
และส่วนหนึ่งของมะนาวคุณรู้ไหมว่า มันไปปรับค่า pH ของเลือด ของไวรัสโควิด -19 เนี่ย เพราะค่าของไวรัสโควิด -19 ก็เหมือนค่าของดินของน้ำถูกต้องไหมครับคุณครู
ครับครับ
5.5 ไม่เกิน 8.5 แต่ไอ้น้ำมะนาวเนี่ยมัน10 กว่า
ครับ
มันไปฆ่าเชื้อตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ต้านโควิดเหมือนกันนะ
ครับมีวิตามินซีก็สูง
พอวิตามินซีเนี่ย
ครับ
ใครกินไปมันก็มีภูมิต้านทานทุกโรคอยู่แล้ววิตามินซีถูกต้องไหมครับ
อ่า ต้านทานภูมิแพ้สร้างภูมิต้านทานอย่างดียิ่งเลยฮะ
ครับ ฮะ และสำคัญที่สุดก็คือระบบเลือดดี ถ้าระบบเลือดดีไอ้ไวรัสต่างๆมันก็เข้ายากนะเข้าไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
สองปอดแข็งแรงดี บางคนก็ไปเห่อฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรต้องแยกสองอย่างคำว่าฟ้าเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว คำว่าทลายนี่คือ มันทุกอย่างที่มันอยู่เนี่ยมัน สลายไปหมด โจรกับฟ้ามันอยู่ด้วยกันได้ไหมเขาถึงเรียกฟ้าทลายโจร อยู่บนสูง เสียดฟ้า ถ้าต่ำก็ต่ำจนหญ้าบัง จึงมาทลายโจรแต่ทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้รสขมนี่นะฮะกินมากๆก็ไตพังนะไม่
ครับ
ได้ใส่ร้ายฟ้าทลายโจรนะครับคุณครูถูกต้องไหมฮะ
ครับ
แต่กินให้พอดี
ต้องมีระยะเวลา
แล้วก็กินไม่ใช่คุณกินสม่ำเสมอนะทุกวันนี้คนคุณครูตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลย
<laughs> มันไม่ใช่กินป้องกันมันกินรักษา
ใช่ไอ้ตัวที่ป้องกันนี่มันมะนาวนี่ก็ป้องกันได้
ครับ
มะกรูดอย่างนี้ก็ป้องกันได้นะคุณครูนะ
ได้ครับได้
ผิวของมะกรูดเนี่ยมันมีน้ำมันดู
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้เรามาพูดถึงตรงเนี้ยไอ้ลูกดกของคุณครูเนี่ย
ครับ
ผมสะดุดครับว่าพันธุ์ดี
ครับ
มีเจ้าเดียว ของคุณครูสำเนาฤทธิ์นุช คือพันธุ์ดี <laughs> จำ ทีนี้คุณครู อันนี้ตอนนี้ตลาดเป็นยังไง เรา work from home อยู่ตรงเนี้ย
ตลาดแล้วที่ผมนี่เนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่หรอกนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าจะซื้อต้นสองต้นเนี่ยบางทีผมก็ให้ไปเลย
คาวากิรถไฟฟ้าพลังงานโซลาร์เซลล์ไม่ต้องเติมน้ำมันประหยัดพลังงาน กับแผงโซลาร์เซลล์จัดเต็มจ่ายครั้งเดียวประหยัดไปตลอด แบตเตอรี่เต็มวิ่งได้สูงสุดถึง80 กิโลเมตร วิ่งกลางแดดชาร์จในตัวเพิ่มได้สบายทั้งวัน มอเตอร์ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 20 แอมป์ทำความเร็วสูง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนได้เยอะขนได้หนักขนได้คุ้มตอบโจทย์การทำงานการใช้งานอย่างครบรูปแบบขับขี่ง่ายดีไซน์สวย มาแล้ววันนี้ตอบโจทย์พี่น้องการเกษตรหรือกิจการที่ต้องการมองหารถไฟฟ้าอเนกประสงค์กับรถไฟฟ้าคาวากิที่พร้อมมาเป็นตัวช่วยประหยัดกับพลังงานสะอาดจากธรรมชาติจากแสงอาทิตย์อย่างโซลาร์เซลล์ที่คุณจ่ายแค่ครั้งเดียวแต่ใช้งานได้ยาวๆจะขนหนักจะขนเบาเอาไปลุยที่ไหนก็ได้เอาอยู่วันนี้พิเศษไม่ต้องจ่ายแพงกว่าเพราะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 89,990 บาทเท่านั้นรีบโทรด่วนมีจำนวนจำกัด เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายตำบักหู เจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะชุติยานนท์ 098 428 8840 อันนี้ไว้ให้โทรศัพท์มาติผมเพิ่มนั้นนี้นิดหน่อย ชมก็ได้ และก็แนะนำและก็เสนอแนะด้วย นะครับว่า โอ้ วันนั้นถามไอ้นี่ ไม่ถูกใจเลยผมอยากได้คำถามแบบนี้อยากเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นนะครับผมก็จะนำเสนอให้นะฮะ เบอร์อยู่นี่แหละทีนี้นี่คือคุณครูสำเนา ฤทธิ์นุช ผมดูอัธยาศัยใจคอดูบรรยากาศมีความสุขเหลือเกินนะ
<laughs>
เวิร์กฟอร์มโฮมคนอื่นนี่เครียดนะคุณครูแต่คุณครูนั่งยิ้ม
โอ้ยผมทำมาตั้งแต่เช้าแล้ว ทุกวัน
คือตื่นมาต้องทำเลยนะ
ตื่นมาแล้วเนี่ยมันต้องดูต้องจับต้อง ยังไงล่ะ ดูให้มันรู้
ครับ
ว่ามันจะต้องปรับต้องแก้ต้องทำอะไรต่อมันมีงานตลอดแหละครับ
ฮะ
ถ้าเราไม่ลงมาดูถ้าเราไม่ไป เราก็ไม่รู้เรื่อง
เครียดนะ
ต้นไม้มันโตทุกวันนะ
ครับ
น้ำก็ต้องรดทุกวันนะอะไรอย่างตรงนี้ครับ <laughs> มันก็ต้องมา
ครับ ใช่ไหมทีนี้
มันมีวินัยในตัวเองแบบ
คือที่นำเสนอ วิถีชีวิตของคุณครูสำเนาฤทธิ์นุชเนี่ยเพราะอะไรไหมฮะ Work from home ผมเห็นสื่อต่างๆนะผมสงสาร คิด เครียด เหงา แล้วก็ เป็นโรคซึมเศร้า ที่สำคัญที่สุดมันจบด้วยกัน ล้มหายตายจากก็คือฆ่าตัวตายมั่งอะไรมั่งผมไม่อยากให้เกิดตรงนี้ขึ้น จึงเอาวิถีชีวิตของคุณครูสำเนาฤทธิ์นุชเนี่ย เป็นวิทยาทานว่าอยู่แบบไหน
ครับ
จึงมีความสุขแบบนี้เห็นไหม
ขอบคุณครับผม
นะฮะ ทีนี้ สำหรับ บรรยากาศในบ้านเนี่ย ก็ ดูไปด้วยผมคุยไปด้วยก็เห็นภาพบรรยากาศไปด้วยนะแต่ตอนนี้จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินดูสวนของคุณครูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะคุณครูนะอยู่ทางไหนครับ
อยู่ด้านหลัง
อันนั้นเป็นมะนาว
มีมะนาวมีส้มมีกล้วยมีมะกรูด
โอ้โห แต่ผมอยากเห็นตอนนี้ก็คืออะไรไหมฮะ
น้อยนาพันธุ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างคือเป็นพันธุ์ดีหมดเลยนะ
เป็นพันธุ์ดีหมด
ครับ อยากเห็นสวนหลังบ้าน ครูสำเนาฤทธิ์นุช อันนี้คือบริเวณหลังบ้านใช่ไหมครับคุณครู
บ้านหลังบ้านแล้วนู่นก็
อันนี้คืออะไรฮะ
ไหนครับ อันนี้วิลังกาสานี่ยารักษามะเร็งเบาหวานคอเลสเตอรอลไขมัน
มันใช้ยังไงคุณครู
ก็ใช้ลูกมันมาทำไวน์กินก็ได้เอาใบจิ้มปลาร้าจิ้ม น้ำพริกกินสดๆก็ได้
ก็คือหมาย
หรือจะไปตากแห้งต้มเป็นชาก็ได้
ความว่ากำลังจะบอกว่ากินอาหารเป็นยาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อคือไม่ต้องไปกินยาเป็นอาหารนะ
ครับและอันนู้นก็ฟักข้าว
โอ้นี่ไง อันนี้ประโยชน์สูงนะเนี่ย
ครับ
กำลังออกลูกนะคุณครู
ครับมีลูกที่สวยทั้งนู้นมี ลูกสวย สวยมาก
นู่นกำลัง เลื้อยขึ้นข้างบนนู่น แล้วมีอะไรครับอีกเนี่ย
มีอันนี้ก็มันพันๆผมตัดทิ้งแต่แล้วมันเป็นล้างจืด
โอ้
ล้างจืดก็สำคัญนะ
ครับ
มันช่วยถอนพิษ ช่วยถอนพิษได้อย่างดีมากๆเลย เนี่ยล้างจืด ถ้ามีโอกาสได้ปลูกไว้เนี่ยประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ
แล้วนี่ ทำไมมันงามขนาดนี้หลังบ้าน
ก็ คือผมทำน้ำจุลินทรีย์อยู่นะเวลา
เอ้า
มาล้างถังล้าง ว่าอุปกรณ์อะไรมันก็ไหลลงมา
ครับ
มันก็งามเดี๋ยวไปดูงามกว่านี้ก็มี
โอ้โหนี่ก็งามแล้วนะ ครับ นี่เป็นหลังบ้าน ดูร่มรื่นเลยนะครับคุณครูนะ
ครับ ตอนนี้ไม่มีลูกจ้างไง อันนี้
ทำคนเดียวเลยนะ
ก็เป็นน้อยหนา
น้อยหนาอะไรครับเนี่ย
น้อยนาพื้นเมืองนี่แหละน้อยนา หนังนี่แหละแต่ว่า
ครับ
เอาเทคโนโลยีตัดแต่งเข้ามาช่วยไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ถ้าไม่ตัดแต่งมันไม่ค่อยมีลูก
ครับ ครับ โอ้อย่างนี้
ถ้าตัดแต่งมันก็จะสวยแล้วมันก็จะมีลูก
เดี๋ยวค่อยๆมาเจาะเป็นเรื่องๆไปท่านผู้ชมจะได้ตามคุณครูได้ทัน
โอ้น้อยนาปลูกแล้วเนี่ยใครปลูกน้อยนาตายเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ
ฮะถ้าใครพูดน้อยหนาตายเนี่ย
ใช่แล้ว น้อยนาเนี่ยโอ้ยปลูกง่าย แรงยังไงก็ไม่ตาย อันนี้เป็นมะม่วงต้นตอ แก้วขมิ้น แต่ว่าผมเปลี่ยนยอดเป็นมะม่วงอกร่องพันธุ์ดีซะแล้ว
อ๋อนี่ต้นดั้งเดิมต้นแก้วขมิ้นเหรอ
ครับ เอามาจากเขมร ลูกมันดกดีเราก็มาเป็นต้นตอเดี๋ยวมันจะส่งผลให้ลูก ที่จะออกที่เป็นอกร่องเนี่ยดก ดกมากเลย อันนี้ก็เสียบยอดได้ประมาณสักเดือนเศษๆนี่แหละครับ เดี๋ยวจะหารอยต่อไม่เจอแล้วครับพอตัวหารอยต่อไม่เจอ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้เรื่องนี้มาหาผม
อืม ครับ
แล้วด้านหลังนี่เป็นมะขามป้อมแล้วครับ นี่แหละโอ้โหลูกประเภท เท่าขวด เครื่องดื่มอะ
ครับ
ลูกใหญ่มากเท่ามะนาวเลยกัน
นี่เหรอ
เนี่ยครับลูกใหญ่แต่ท่านมาช่วงนี้มันไม่มีลูกครับเสียบยอดทั้งนั้นแหละ
ครับ
เสียบยอด แล้วก็ อันนี้ก็เป็นโกโก้หรอก
โกโก้
ครับอันนี้แม่ซาดอันนี้ก็ดกมโหฬารเลยแหละแต่ว่าเราเก็บไปสักน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะ เก็บไป
อันนี้มะนาวพื้นบ้านเหรอ
เป็นมะนาวประเภทมะนาวหนังนี่แหละ
อ๋อ
พอได้ปุ๋ยได้ อาหารเข้าไปมันโอ้มันพูดว่าดกท่านอาจจะไม่เชื่อนะ
ครับ แต่มัน
ลูกกับใบนี่ใกล้เคียงกันเลยแหละ
ตอนนี้ทั้งลูกทั้งใบมันเท่ากันเลยเนี่ย
อันนี้มันเก็บไปซะแล้ว
อันนี้ไผ่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไผ่หวาน ท่านจะกินไหมเล่ายอดเนี่ยท่านกินได้เลยนะ หากปุ๊บกินปั๊บนะ ปุ๊บกินปั๊บเลย หวานเขาไว้ทำส้มตำ เป็น ไผ่หวานเมืองน่านเนี่ยนะ
ครับ
ผม เวลาใครเข้ามาเนี่ยเขาจะกิน ข้างในเนี่ยมันจะอ่อนแล้วมันก็ บอก มันไม่น่าเชื่อเลยว่าไอ้ ไม้ไผ่เราเนี่ยมัน
มันกินสดได้นะ
หวานมันกินสดเนี่ยครับแล้วก็ปอกแล้วไปผ่าทำส้มตำ
ครับ
แข็งนะ
ปกติของไผ่กินมันต้องขมนะ
ปกติมันจะขม
เฟื่อนด้วย
ครับ
แต่อันนี้เรากินสดๆอร่อย
อันนี้มันจะต้องต่ำอันนี้มันสูงไปแล้ว มันน่าจะมีขมมั่งแล้วล่ะเพราะว่ามันจะต้องเอา
ไม่ขมไม่ขม
ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ไม่ขม
เนี่ยบางที คนเข้ามาเยี่ยมมันเนี่ย
ครับ
อยากได้ก็ขุดไปเลย <laughs> ขุดไปปลูกแล้วเทคนิคการปลูกกอไผ่อย่าไปปลูกตั้งนะปลูกตั้งมันแตกทั้งหมดต้องปลูกนอน
นี่คือเทคนิค
ได้แตกหน่อ
ครับ
อันนี้เป็นไผ่ อีกแบบนึงเป็นไผ่ตรงพันธุ์มาจู
ไหนครับ
เนี่ยมาจู อันนี้
เดี๋ยวนะคุณครู
เนี่ยพันธุ์มาจู
เขาส่วนใหญ่มาจูนี่เขาใช้ทำประโยชน์อะไร
มันไม่มีผล มากมันไม่มีหนาม
คือมาจูนี่หนึ่ง มันไม่มีขนแล้วก็ไม่มีหนาม
ก็ตัดกันแทบจะไม่เว้นแต่ละ
ประโยชน์จริงๆมันก็ใช้มันทั่วไปแหละแต่ว่าหน่อเขาเนี่ย มันไม่มีหนามไม่มีขน
ครับ มันออกทั้งปีนะถ้ามีผมมีปุ๋ยมีน้ำมันออกทั้งปีกินกันทั้งปีครับ
แล้วตรงนี้ตัดออกทำไมครับ
ก็เรา ไม่อยากให้มันแตกแขนง
อ๋อต้องตัดทิ้งเหรอ
เรา <laughs> ที่จริงเนี่ย ให้มีแขนงแค่นี้พอเดี๋ยวผมก็จะตัดใครอยากได้ก็เอาไปปลูก
อ๋อแขนงที่เหลือตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเอาไปเพาะพันธุ์ได้
โอ้ครับ
ครับใช่ไหมคุณครู
ใช่ใช่ไปทำพันธุ์ได้แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้
ครับ
ต้องปล่อยไปตั้งประมาณสักปีนึงให้มันแข็งแรง ก็กินกันมาตั้ง คือทั้งปีถ้ามีน้ำรดมันก็ออกทั้งปีหน่อมันก็จะขึ้น
หน่อมันออกตลอดเนาะ
อันนี้มันโทรมไปแล้วล่ะเพราะว่าหน่อใหญ่ๆแล้วก็ตัดตั้งแต่ต้นปี
ครับ ครับ อ๋อมาจูมาจูก็เหมือนกับกิมซุงกันทีฮะ
ครับประเภทเดียวกันแต่อันนี้มันอร่อยกว่า
อร่อยกว่ากิมซุงอีกเหรอ
อร่อยกว่าครับ แล้วก็ผมมี ลำไยพันพวงทอง
นี่เหรอครับ
<laughs> กาวปุ๋ยพ่นนะปุ๋ยที่ผลิตอยู่เนี่ยช่อหนึ่งเนี่ยเคยได้ถึง2 กิโลนะครับ
ครับ
พวงเดียวเนี่ยช่อเดียวดก นี่ก็เตรียมขยายพันธุ์ นี่ก็เป็นน้อยหน่าพันธุ์ อะไรล่ะที่เป็นพันธุ์ใหม่ เป็นน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสอง
ฝ้ายเขียวเกษตรสองป่ะ โอ้
โตดีนะ
โตไวนะมันภูมิต้านทานดีนะ
ธรรมชาติ ทับกิ่งทับกิ่ง
ครับ
เนี่ยออกมันดอก เมื่อก่อนเป็นนาก็เปลี่ยนจากนาเป็นประเภทนี้ซะเดี๋ยวนี้มีปลาชะโดนะมีปลานะปลาช่อนหลายฝูงมาก
อันนี้บ่อปลานี่
บ่อปลาลึกครับ
บ่อปลาโอ
บ่อปลาธรรม้ชาติ
แล้ว คุณครู
ครับ
ไอ้คอก
มีหลายคอก ก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ ชาวบ้านเขาก็จับกินได้ อ้วนโอ้โหปลาที่นี่อ้วนรสชาติดี
เมืองไหนทำนาเมืองไหนค้าฝ้าย ปางสามยอดศาลพระการปราสาทหินพิมายอยู่จังหวัด อะไรถ้าตอบไม่ได้อายฝรั่งหัวแดง อยู่เมืองไทยเกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องรักเมืองไทยไม่พูดเพียงปาก
อันนี้คืออะไรครับ
อ๋ออันนี้คือ มะม่วงต้นตอนี่เป็นแก้วขมิ้น
ตัวต้นใหญ่ขนาดนี้
เราก็เปลี่ยนยอดหนึ่งเป็นน้ำดอกไม้สีม่วง ยอดหนึ่งก็เป็นอกร่องขาวนะพันธุ์ดีนะ
ในต้นเดียวเนี่ยมันมีกี่พันนะครับเนี่ย
อันนี้ 4,000อันนี้ก็เป็นพันธุ์ช้างแดงอันนี้ก็เป็นพันธุ์จักรพรรดิ
โอ้ครับ
มันกำลังแตกยังไม่ได้
โอ้งามมากนะ
เดี๋ยวมันก็จะเป็น4,000
ครับ
ถ้าเป็นนี่น้ำดอกไม้ สีม่วงอะนะลูกกิโลกว่านะครับ
ลูกใหญ่เลยนะ
โอ้ใหญ่ ใหญ่เกิน
นี่ครูทำแบบนี้คือต้นนี้
มี4,000
ได้กินทุกชนิดเลยเนี่ยสี่ชนิดเนี่ย
ครับ มี4,000
ครับ